แต่เขาเลี่ยนกันทั้งนั้นอ่ะ
เอาเรื่อง
ไม่เลี่ยน
ก็จบแล้วแต่ยังไม่ได้ครึ่ง
เดี๋ยวเราแวะถึงสระบุรี
ใช่เพราะว่าเรามาทำอะไร
มากินข้าวเช้า
กินข้าวเช้าที่ตอน8 โมงแล้วซึ่งยังไม่รู้สึกว่าหิวเลย
ซึ่งก็ต้องกิน
เพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวสวนผึ้งมันจะไกลเส้นทางแต่ละที่เที่ยว
หรอไกลหรอไม่เคยไปเธอไปเคยไปหรอ
เคยไปมา3 รอบ
3 รอบ
นี่ไงเคยว่างว่างไม่เวทำ
อย่างว่างหรือบางอย่าง
อุ้ยนี่ให้ดู
นี่แมวจะมีแบบเสียงกริ๊งกริ๊งกริ๊งกับแมว
หมูแดง
หมูแดง ทำไมชื่อหมูแดงอ่ะ ก็มันอ้วนหมูแดงครับเอาดูในตัวเจอกันนะ
นี่นะคะระวังนะรอยูซื้อกล้วย ปิ้ง
ปิ้งเฮ้ยเราลืมบอกไปว่าเราจะก่อนเราประจวบ ก่อนที่เราจะไปประจวบเราจะไป
ที่ราชบุรีแวะราชบุรี
ราชบุรีสวนผึ้ง
สวนจังหวัดอำเภอสวนผึ้ง
มันไม่ใช่มันเป็นจุด มันเป็นแค่อำเภอแต่ว่าเที่ยวจุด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 ใช่ป่ะ
ใช่
งงไหม
ไม่งงก็คือจุดเที่ยวส่วนใหญ่ที่ราชบุรีก็คือสวนผึ้ง
เหรอ
ที่ฉันไปดีมาก
มันเป็นสวนเลยเหรอ
ไม่ใช่ มันอำเภอสวนผึ้ง
อ๋อแต่ว่าก็จะเหมือนกับมี
ที่เที่ยวเอาที่ฉันไปอัลปาก้าฮิลไปให้อาหารสัตว์อ่ะ
เออ
แต่มีเรื่องนี้แต่วันนี้แต่รอบนี้เราแวะประมาณตั้งแต่เช้ามาตี 4ถึงตอนนี้7 โมงเช้า8 โมง
เพิ่งถึงสระบุรีจากไปจุด เพิ่งถึงสระบุรี
เพราะว่าแวะเข้าห้องน้ำมา5 ปั๊มแล้ว
ได้ อีกไม่นานจะคงจะครบ100 ปั๊ม
ไปขึ้นรถต่อกันดีกว่า
ที่ไหนวะลืมที่
ที่ราชบุรี
เจอราชบุรี รีบ
<laughs> แบตเหลือ 19%อ่ะ
ส่งท้ายครอบครัวส่งท้ายครอบครัว
มา
ส่งท้ายครอบครัว
จะได้เจอไปได้ดูกันเลย โอเค
เราอยู่ไหน
อยู่ที่ไหนวะ VENETO
อยู่ VENETO
ราชบุรีสวนผึ้ง
เห็นไหมสุดท้ายเราก็ได้เดินละหลังจากที่อะไรนะหลังจากที่ หมุนด้วยหมุนด้วยหมุนด้วย หมุนทำไมวะ หมุนทำไมถามก่อน
สรุปมาเช้าเกินยังไม่มีใครมา
เออแล้วดูเราเหมือนกับเป็นทีมแรกที่มาแล้วยิ่งวันจันทร์ยิ่งไม่มีใครมา
ใช่ โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง
ใช่ไปดูก่อนเขาไม่มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาบอกว่ามีอะไรเอ๊ะอะไรวะ จ้ะเราได้ปลีกตัวออกมาจากครอบครัวเราซึ่งในส่วนตรงนี้มันก็เป็นส่วนของอาหารละมวลอาหารทั้งหลายจะบอกว่าวิวสวยมากเราจะมาดูรีวิววิวให้ดูเฮ้ยเราว่ามันโอเคมากเลยนะเว้ยที่เนี่ยคือถ้าเกิดใครที่แบบชอบในการถ่ายรูปที่นี่เหมาะมาก มาเลยต่ออันนี้จะเป็นบ้านปลาคาร์ฟบ้านปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟวะปลาคาร์ฟหรือเปล่าปลาคาร์ฟบอกว่าปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟเนาะโอ้ช่างมัน หรือว่าจะก็ละไปตอนส่วนต่อไปเราก็เช้าใช่ป่ะมาตอนเช้าตอน9 โมงเราก็หิวข้าวดังนั้นเราจะมากินข้าวที่ร้านนี้ไหนเอ่ย ในนี้เอายุงโอ้ยุงมา เราจะมากินที่นี่ ในร้านอาหารของ VENETO เราจะพักผ่อนกินอาหารก่อนนะจ๊ะ
ใช่ไหม มึงอยู่กินเลย
กินสลัด ไข่ต้ม
นึกแล้วไม่มีผิดเห็นเขาพูดปุ๊บกูต่างนึกว่าต้องเป็นของยูแน่เลย
สลัดนี้นะ นี่ส่วนของอาหารของเราเรารักสุขภาพต้องพูดเบาๆหน่อยเนื่องจากว่าร้านมันช่างเงียบซะเหลือเกินไม่ใช่เงียบหรอกบรรยากาศเงียบ นี่จ้า สลัดของเราอ๋อไปกินสลัดก่อนนะจ๊ะเจอกันจ้า แลนด์โพนี่เราจะบอกเป็นโซนๆแล้วกันเอาง่ายๆก็คือรายการไม่ได้เตรียมอะไรเลยก็คือ เอาแบบไลฟ์สดสุดๆอย่างกับไลฟ์สด เจอน้อง แพะเอะเอะเอะ น้องแพะถ้าเกิดจะเข้ามาใกล้โอ้ยตกใจ น้องแพะ จิ้มหัวมันไม่กล้าจิ้ม สวัสดีจ้าน้องแพะ น้องแพะว้ายกลัวเฮ้ยน่ารักน่ารักจังเลย นี่เจอน้องแพะอุ้ยดูตัวนี้สิทุกคนดูตัวนี้ ทุกคน ดูตัวนี้ตัวไหนวะตัวนี้ปะวะ นี่มันยืนอยู่บนต้นไม้ อุ้ยน่ารัก โพนี่ฟาร์ม โพนี่ฟาร์มน้องโพนี่น้องโพนี่ เฮ้ยน่ารักมากเฮ้ยมันน่ารักมากเลย โพนี่น้อย โพนี่ครับตัวเมียตัวผู้เนี่ยตัวนี้ครับ มันไม่ตอบว่าตัวเมียตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ รู้จักรายการครับ รู้จักไหมครับรายการหนีเที่ยวให้ม่าบ่นนะครับอุ้ย รู้จักไหมครับรายการหนีเที่ยวให้ม่าบ่นอ๋อไม่รู้จัก โพนี่ครับ กินข้าวหรือยังครับตอบผมสักคำเถอะครับคุยคนเดียวมาเป็นชั่วโมงแล้วครับคุยกับผมหน่อยครับ ไม่คุยด้วยไป นี่เราเจอผู้ร่วมรายการคนที่สองของเราโอ้ยมันจะกินกล้องเข้าไปแล้ว น้องมาชื่ออะไรดีอโปดีไหมทุกอย่างชื่ออโป ชื่ออะไรดีตั้งชื่อให้หน่อย นี่ ไม่มีอโป มากิน อย่างว่าปิ๊บปิ๊บ สวัสดีครับ นี่น่ารักใช่ไหมเท่เด้ ไหนต่อดีนะ ดูก่อนโซนไหนดีเดี๋ยวดูเรื่อยๆกัน โซนกระต่ายดีไหมต่อไปเราไปโซนกระต่ายกันกระต่ายตัวน้อยๆเห็นว่ามีโซนกระต่ายเรายังไม่ได้ไปกระต่ายแล้วยังก็ไม่ได้ปลาคาร์ฟดังนั้นเราจะไปปลาคาร์ฟกับตะกายกระต่ายโอเคเจอกันที่ฟาร์มปลาคาร์ฟกระต่ายเราจะมารอดูกันว่าเราจะไป ปลาคาร์ฟหรือว่ากระต่ายก่อนเจอกัน คงงงละสิว่าบ้านปลาคาร์ฟมันเป็นบ้านกระท่อมหรือว่าเป็นบ้านหินปูนหรือว่าเป็นบ้านแบบไหนมีกี่ชั้น2ชั้น3ชั้นไปเถอะนี่บ้านปลาคาร์ฟนี่เห็นปะ มันจะเป็นแบบทรงบ้านแบบเนี้ยแบบเนี้ย เนี่ย เรามวลปลาคาร์ฟทั้งหลาย มันจะเดินตามเราเชื่อไหมเชื่อไหม เชื่อไหมว่ามันจะเดินตามเราอะ <laughs> เชื่อปะ แม่บอกแล้วว่าเดินตามเห็นปะ บอกแล้วมันว่ายน้ำตาม อะไร ควรให้อาหารมันปะไม่ควรให้มันวิ่งตามปะ เดี๋ยวเอาตังค์ให้นะติดเดือนเท่าไหร่ละ
ต้องแยกตัวเล็กไว้ตัวใหญ่มันจะถูกกินไง
ไม่รู้อะตังค์ฉันเองนะ
หอม
เฮ้ยน่ากลัวสุดให้ดมอาหารปลา
ตัวนี้
อุ้ยเจอตัวใหญ่แล้วนี่ไงบ้านแท้จริงอันนั้นบ้านลูกตัวน้อยๆอันนี้บ้านตัวใหญ่
อุ้ย
เฮ้ยมีปลาตะเพียนด้วย ไม่น่าจะมีแค่ปลาคาร์ฟมีปลาตะเพียนตรงนั้นด้วย
มีปลาตะเพียนด้วยนี่
เออนี่ปลาตะเพียนทวนน้ำ ว่าปลาตะเพียนทวนน้ำอะไรคือปลาตะเพียน
เฮ้ยทำไมน่ากลัวจัง
ทวนน้ำ โอ้ยดูสิเดี๋ยวเราจะโรยแบบมีระดับ เอานะโรยเป็น
เอานะ
step ที่หนึ่งเปิดฝา
โอเค
อันนี้ที่สอง โอ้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 โหโอ้โหคีบดีดคีบดีด อย่างวะ อย่างวะเนี่ยอันนี้เหรอประมาณมือนึงแอะโรยแบบเกลือ เรามวนปลามากินเกลือค่าเร็วเค็มๆดี เห็นไหมคนมา ใหญ่เราจะอิ่มแล้วให้ตัวเล็กบ้าง โดย มันจะตามเราไปเลย ทำไมมันเหมือนหนอนน้อยอย่างนั้นนะ
ดูดิมันตามกูตัน
ปลาตามปลาตาม ปลาตามปลาตาม เฮ้ยแกล้งปลาแกล้งปลาปลาตามปลาตามปลาตาม นี่ เยอะแยะถามก่อนอยากรู้อย่างหนึ่งคือหงส์มันจะกินอาหารปลาปะเธอหงส์มันกินอาหารปลาครับปะ
เริ่มปลาให้มันดิ
ลองดู เออน่ารักจัง โอ้เธอโยนให้ปลาแบบไม่มี
ทำไงแล้วเนี่ยอย่าทำอย่างนี้
โอ้ยเราให้อาหารปลาหมดแล้วเราลืมให้อาหารหงส์ที่เราจะทดสอบว่าหงส์ไปกินอาหารปลาคาร์ฟได้ไหม ขอโทษนะหงส์อาหารหมดแล้ว เธอเห็นนิวซีแลนด์ไหม
ไหน
นู่นไง
บ้าเขาคอ
ไม่ใช่มันคือนิวซีแลนด์เขาบอกเป็นนิวซีแลนด์อะไรนะที่
นิวซีแลนด์เมืองไทยอ่ะ
นิวซีแลนด์เมืองไทยเดี๋ยวเราจะพามาดูนิวซีแลนด์เมืองไทยนะจ๊ะนี่ดูนิวซีแลนด์เมือง สภาพแบบนิวซีแลนด์นี่ฉันกำลังแบบอยู่ในทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าอะไรวะนิวซีแลนด์ทุ่งหญ้า
ทุ่งหญ้าสวรรณา
เออทุ่งหญ้าสวรรณาอยู่ในทุ่งหญ้า
ก็คือไปตายนั่นเองเพราะว่าโดนล่าเขาก็คือเป็นโรค
<laughs> นี่เป็นไงสวยปะ สวยปะฉันหรือวิวสวยกว่ากัน
มันก็ถาม
<laughs> เฮ้ยในที่ในนิวซีแลนด์มันจะต้องมีสัตว์ตัวหน่อยๆ
ไม่หน่อยนะเยอะ
ตัวหน่อยๆตัวน้อยๆ นี่คือสัตว์ตัวหน่อยๆตัวน้อยๆของเรา น้องกวางดูน้องกวางสิ น้องกวาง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  น้องกวางมานี่เร็ว กวางกวาง น้องกวางมานี่เร็ว
เราไปที่ไหนนะอัปปาก้าฮิลปะที่มัน
กวาง
เข้าไปหาสัตว์ได้เลยอะ
โอ้โหจบเลย ฐานไลฟ์ของฉันจบเลย เธอกล้าเอาสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานท่องเที่ยวนี้มาได้อย่างไรเราจะอยู่ใน VENETO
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 คล้ายๆเวเนเซียที่ หัวหิน
ใช่น้องกวางจุ๊บจุ๊บมาทางนี้
แล้วก็เอากล้องไปด้วยจ้ะให้กล้องไปถ่ายเองเลย
<laughs>
เอาเยี่ยวแตก
อ่ะเอากวางเยี่ยวใส่
เธอดูกวางเยี่ยวแตก
กวางเยี่ยวใส่
เดี๋ยวจะไม่มันจะขี้แล้ว
กวางเห็นกวาง โอ้ย อ่ะไปดูป้าเราให้อาหารกวางดีกว่า เรากวางผู้หิวโหย กวางเราวนกวางไม่จับได้ด้วยเหรอ
จับ
กวาง
ยื่นให้กวางทีละก้านนะครับ ไปป้อนด้านในได้ครับ จับได้ลูบได้นะครับ
แล้วคำได้ไหมคะ แล้วคำได้ไหมคะคุยตายเขาด่า
รับกี่กรัมนะ
ให้กับอาม่าแล้วกัน
รับกี่กรัมดีครับ
พี่กล้วย
กำหนึ่งนะครับ
เอามา
นี่ครับ ไปป้อนด้านในได้นะครับ
มันไปสองคนได้เหรอ คนละคำเดี๋ยวฉันถ่ายรูปให้แกแล้วกัน
มันไปกูได้
นี่ขอ
อันไหน ผมอีกกำหนึ่งครับ
ขอบ้างกำหนึ่งขอบ้างกำหนึ่ง
ของหนูเอง20ค่ะตังหนูเอง20
ไปป้อนด้านในได้นะครับ
ตังหนูเอง
ขอบ้างกำหนึ่ง
จะไม่เอาตังมาเหรอคุณปอง
เอาไป เอาอีกกำนึง อีกกำหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่ครับ
เดี๋ยวฉันถ่ายให้แกโอเคไหม
โอเค
ยื่นให้กวางทีละก้านนะครับ นี่ครับผมกำนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายกับพี่เขาด้วย ถ่ายกับทุกคน นี่ค่ะให้อาหาร
ให้อาหารกวาง
กำละ
20
40
40
มาเข้ามาข้างในกันนะคะ
แม่ทีละก้าน เฮ้ยเธอของฉันฉันจะเอาตังค์ใครวะ
ทางชั้นนี่แหละเมื่อกี้
เดี๋ยวตังค์ให้นะ40
หมดแล้ว
เนี่ยแม่อย่างเงี้ยแม่ เราบอกว่าเราให้อาหารกระต่ายเรากลับมาให้อาหารกวาง
หนูจะส่งให้แม่ทีละก้านก็แล้วกัน
นี่ค่ะ
อย่าเพิ่งค่ะใจเย็น
อาหารกวาง
หนูส่งให้แม่ทีละก้าน
เป็นครอบครัวที่ดู
วางจับได้รูปได้
เป็นครอบครัวที่ดูวุ่นวาย
และน่ารักแบ๊ว
แล้วดูสองคนนั้นดูสองคน
หรือสองคนนี้เป็นมือกล้อง
ที่เราก็งงๆ
เอาเร็วเร็วรีบมาถ่ายแล้ว
นี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว
โอ้ยดูน้อง ถ่ายก่อนเดี๋ยวค่อยเข้า นี่ค่ะ
มีเรียกกินลาดโอ้โอ้โอ้
ระวังมันโดนแล้วมันจะบาดเรานะมันเป็นหญ้าขม
เหรอเดี๋ยวฉันจะไม่กินหญ้ากินลาดตรงนู้น
กินลาบอะไรจะกินลาบเหรอคุยกันเลยกินถึงมือเลยเหรอ
มันตัวนู้น นี่ค่ะน้องน่ารักมาก
ใจเย็น
นี่เราถ่ายเมื่อกี้ไหม มันรักสันโดษมากเลยอะมันอยู่ตัวเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายมันจะกัดเราไหมถ้าเกิดเราไม่ให้มันมานี่เร็ว ทำไมตัวนึงมาอยู่ตรงเนี้ยเราไปหาตัวนี้ดีกว่า มานี่เร็ว โอ๊ยกลัวมันไม่ตรงนี้ล่ะอิ่มเหรอ กินไหม อ้าวไม่ โอ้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 ตายละ ความรุนแรงระดับสูงหิวเหรอหิวเหรอลูก เอากินซะ เอา เธอเห็นเพื่อนๆกันไหมเพื่อนๆเธออยู่กันตรงนู้น เพื่อนๆอยู่กันตรงนู้นแล้วมันมาอยู่กันตรงนี้ มันมาอยู่ตัวเดียวตรงนี้ทำไมเกิดอะไรกันขึ้นหรือว่ามันทะเลาะกันหรือมันมีเรื่องวงในสักอย่างทำไมมันต้องมาอยู่ตรงนี้ตัวเดียวด้วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน กินอีกเปล่า จะหมดเหรอโอ้ พี่คะมันหลุดมือไปแล้วค่ะ เอาไปให้หมดเลยเอาไปให้หมดเลยนะกินให้หมดด้วยนะ เคี้ยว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 ก่อนกลืนเคี้ยวละเอียดด้วยนะเดี๋ยวอาหารไม่ย่อย จริงวะกวางกัดตูดกันเหรอ เราอดพลาดช็อตเด็ดก็คือกวางกัดตูดกัน
นี่ถ่ายมุมมือ
ป่ะไปโซนไหนกันต่อดีเนี่ย
น้องตายอุ้ย
น้องตายเหรอไปด้วยไปน้องตาย
คาวาอิเดสกะ
เข้ามาอีกแกจ้า ไป ไป ในเมื่อเราดูกวางเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมา รีวิวที่อื่นกัน นั่นก็คือ Rabbit Farm ส่วนต่อไปก็คือส่วนของ Rabbit Farm ตัวต่ายตัวน้อยๆเหมาะกับน้องอยู่ที่ตัว
แล้วก็ตาย
น้อยๆ นี่ลืมตัดภาพมาที่นี่คือผู้ร่วมทริปของเราอีกวันนั่นก็คือ ขอชื่อหน่อยค่ะ
สิริรัตน์ ขอชื่อไงก็สิริรัตน์ไง
ไม่ยัง ป่ะเอาช่างมันเถอะชื่อว่าอะไรชื่อเรียกว่าไอ้กล้วยตูดเหม็นเรียกว่าไอ้กล้วยตูดเหม็นชื่อไอ้กล้วยตูด
เรียกว่าตูดหมาอุ้ยกระต่ายยักษ์
นี่เจอกระต่ายนะปิดฟาร์ม นี่ Rabbit Farm เดี๋ยวต้องเข้าแบบถอยหลังเข้า
แล้วก็สะดุด
Rabbit Farm นี่มีป้ายชื่อเอาหัวไปตรงป้ายชื่อ Rabbit Farm พี่กล้วย Rabbit Farm Rabbit Farm นี่ไงเห็นไหม
ไหน มองไม่เห็น
ข้างบนนี้ไง
โอ้โหกล้องมัน เมื่อน้องพาฉันมา
สวัสดีค่ะคุณ Rabbit
ถ้าเกิดมันตอบแกฉันจะวิ่ง วิ่งไปของหวยนะไม่ใช่อะไร
<laughs> แล้วก็เนี่ยแล้วตัวนี้ก็จะขาวทั้งตัวเลยปริง โอ้ยน้องตาย
โอ้ยเท็ดดี้
เธอดูน้องตายสิ เธอดูน้องตายแต่ละตัวสิ โอ้ยอยากเข้าไปด้วยจัง โอ้ยอยากเข้าไปด้วยจังโอ้ยเดี๋ยวเจ็บกระต่าย
อายุไปดูดิ
โอ้ยน้องกระต่ายตัวไหนมันโดดเดี่ยวเดียวดายฉันจะไปหามัน
มันน่ารักตรงนี้แต่ละตัวเนี่ยยกนิ้ว
โอ้ยน้องต่ายใครอยากกินบ้างลูก อยากกินเปล่า เดี๋ยวใครถึงถ้าเกิดใครถึงคนนั้นจะได้กิน
อายุ บังตูดฉัน
ใครถึงคนนั้นจะได้กิน ดูดิ แม่ต้นรักแม่ต้นรักดูมันมีความหิวโหยกันใหญ่
โอ้ยอยู่ดู ตัวนั้นอยู่กันอยู่ข้างในแกลองดูก้มไปดูโอ้
โอ้ โอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
โอ้พระเจ้ายัง
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากกระต่ายยักษ์ กระต่ายยักษ์กระต่ายยักษ์ กระต่ายยักษ์กระต่ายยักษ์
อายุ
กระต่ายยักษ์อยากให้กระต่ายยักษ์บ้างอ่ะกระต่ายยักษ์กระต่ายยักษ์ไม่สนใจ กระต่ายยักษ์ไม่สนใจน้องยู
อายุด้านหลังฉันนั่นอยู่นะ
น้องยูไปคอกอื่นก็ได้มีคอกไหนอีกวะ
โอ้ยอยู่ตัวโน้น
กระต่าย
กระต่ายยักษ์
ครั้งสุดท้ายอุ้ยตายละตัวบนบัลลังก์กระต่ายบนบัลลังก์เอาไปกระต่ายบนบัลลังก์
อยู่ด้านหลังแกตัวนึงอ่ะ
เรามา มันตามเรามา ตื่นเต้นตื่นเต้นเกินอุ้ยตายเพิ่งเคยเห็นกระต่ายกินน้ำจริงๆนะตั้งแต่เกิดมาก็คือคิดว่า มันกินแต่แครอท นี่เร็วให้มันไหมคะ
ขอแจมด้วยคนค่ะ อย่าเข้ากล้องค่ะ
นี่ค่ะ
ขอแจมด้วยคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ
<laughs> ให้อาหารไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยว
กระต่ายเนี่ยค่ะ
กระต่าย
กระต่ายน่ารัก มันมีตัวใหญ่ๆเบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะอยู่ตรงนู้น
ตรงนู้นไปแล้วค่ะ จัดไปค่ะ
อีกไหมคะ
โลกสวยค่ะ ส่วนตัวค่ะ
<laughs> นี่มันเห็นไหม โอ้ยน่ารัก เรา
มาเร็วๆมานั่งตรงนี้
แบ่งอาหารให้อาม่าไม่ใช่แบ่งอาหารคือแบ่งกันเอาอาหารนะใส่ในตะกร้าให้อาม่าให้กูตันดีกว่า
จะได้ถ่ายรูป เดี๋ยวเอาข้างนี้ กำลังถ่ายด้วยกันนี่อันนี้เดี๋ยวอยู่มานั่งตรงนี้อยู่
อ่ะ เอาไปทางตะกร้าเลยนะกูตัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมากันอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
แล้วมันจะไหวไหมเนี่ย
นี่
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ช่วงล้าน
แล้วล่ะ
ลาวัยสูงอายุ
โอ้โหมันว่าเขาเสียหายหลายแสน
นี่ ช่วงใหม่
เดี๋ยวสิหยุดก่อน
เปิดรายการ นี่ล้านลาผู้สูงอายุ
หยุดตรงนั้น
มันหยุดไม่ทันนะมันเดี๋ยวนี้มันยุกยิกยุกยิกอยู่เงี้ยหยุดได้ไงอะ
นี่
โอเคค่ะ
เดือดร้อนรุ่นว
โลกโอ้โหไปไม่ได้ โอ้โหหนักมาก ไอ้นี่ <laughs> บายบาย ไขมันอุดตันในเส้นเลือดก็เลยเดินไม่ได้
เป็นโรคเบาหวานค่ะ โอ้โอ้โอ้
ระวังนะคะ ไปไหน
แล้วเราอาม่าจากกรงกระต่ายนะอาม่าโดนขังมา32 ปีที่กรงกระต่ายนี้
ทำไมดูเศร้าใจจังแล้วต้องโอเลี้ยงมาให้อาม่า
<laughs> นี่ค่ะดูเตะกระต่ายก่อนกลับด้วยค่ะ
กระต่ายก่อนกลับ
เตะ เตะกระต่ายด้วยเมื่อกี้
เตะกระต่ายก่อนกลับ
อุ้ยดูน้อง
โอ้ยที่จริงอ่ะเราอยากบอกเส้นทางนะว่าแบบโอ้ไปทางไหนว่าแต่เราคิดว่าจะบอกเส้นทางไงดีดังนั้นเราก็จะถ่ายแบบว่าในนี้มีอะไรละกันแทนละกันเนาะว่าแบบมีอะไรบ้าง เอ๊ะ ต่อไปโซนตรงนี้เข้าเนี่ยมันจะมีป้ายบอกว่าเอ้ยไปไหนกันบ้างนี่ เจอเพื่อน ตาโตเหมือนกัน นี่ทางไปฟาร์มกระต่ายบ้านปลาคาร์ฟ นี่เจอเพื่อนอีกคน เพื่อนสวัสดีเพื่อน ฮาย เจอเพื่อน ไปโอ้ รู้จักเพลงอันนี้ คนกระโดดแล้วก็เต้นอย่างเงี้ยจริงๆเหมาะมากนี่เฮ้ยนี่เราชอบมุมนี้มากเลยเว้ยคือเราจะถ่ายมุมนี้ สามารถดูมุมนี้ที่เพจได้เพราะว่าเราจะถ่ายมุมนี้ก่อนกลับแน่นอนมุมนี้เห็นปะมันจะเป็นอะไรที่แบบเอ้ยนั่งชิลๆถ่ายรูปสวยๆเดี๋ยวต้องอย่างนี้ นั่งชิลๆถ่ายรูปสวยๆนี่เป็นไง สวยปะสวยเอ๊ะนี่ถ่ายรูปสวยๆ ยังกับอยู่ในดงหญ้า ติดไปนี่ เขาเรียกว่า น้ำสีฟ้ายังกับใส่สีผสมอาหาร น้ำฟ้ามาก น้ำมรดิตอันเนี้ยอมฤตกินแล้วเป็นอมตะ ค่ะ นี่ ล่าสุดมีแผนกอีกแผนกนึงหรือว่าส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือมีน้องวัวหรือน้องกระบือตัวน้อยๆเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนี่ กระบือตัวน้อยกระบือตัวน้อย อย่างฉันวะไป ไปไหนกันต่อดีไปดูเรื่อยๆนี่มีกรงด้วย ชื่อว่า กรงเหล็กกระชากใจ ฮะยังวะไป นี่ด้วย อุกะอุกะเขาเหรออุกะอุกะด้วยสิ นี่เราไปเป็นโซนนี้ เห็นไหมโซนเนี้ย โซนหัวใจ โซนมีความรักละกันเรียกว่าโซนมีความรัก ปลาดอกที่ดานรัก โซนความรักที่มีปลาดอกแห่งความรักอยู่ ปลาดอกความรักแล้วกันซุ้มนี้แล้วก็ซุ้มปลาดอกแห่งความรัก นี่ โอ้นี่ล่าสุดมีให้ยิงธนูด้วยนะที่นี่มียิงธนูด้วยเห็นปะ ยิงธนู100 บาทรับ6ลูกธนูก็เธอจะยิงเข้าเป้าบนตรงนั้นอะเห็นปะเป้าตรงนั้นเออน่ารักดี อันนี้ เรือถีบ นี่เรือถีบเป็นไงเรือถีบน่ารักเนาะเดี๋ยวนี่จะถีบไปยันนู่นเลย เห็นว่าวิวข้างหลังอะมันสามารถถีบก็ชมวิวได้ด้วยนะดีจะตาย ชอบที่นี่มากๆเลยจ้า ชมวิวก็คือสามารถ ถีบเรือชมวิวไปเรื่อยๆตรงนี้ เฮ้ยเราว่ามันเก๋กึดมากเลยเว้ย นี่เห็นว่าถ้าเกิดขับมาปะวิวด้านหลังอะดีมากเลยเว้ยถ้าเกิดถีบไปเลยชมวิวด้านหลังไปอะ สวยมากเห็นปะมีคำว่า VENETO ตรงนี้ด้วย นี่ เป็นไง วิวสวยมากจริงๆอยากให้ทุกคนมาเห็นวิวสวยจริงๆนะ นี่
เดขาข้างนู้นข้างนู้นไม่ใช่เอาข้างนี้ข้างตะกี้ทำอย่างตะกี้เนี่ย เอออย่างนั้นนั่นแหละใช่ใช่
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่
เออ
ในวิดีโอ แล้วก็เก็บชาตรงนั้น เอาทางนี้ดีกว่า เจอกันแดดทางออก เจอกันที่ทางออกบ๊ายบายเว้ย บ๊ายบายพี่เด
อันนี้องครักษ์ค่ะต้องดูน้องๆก่อนเดี๋ยวน้องวิ่ง
<laughs> เดี๋ยวไปเดินมาสักทีค่ะ นี่บ๊ายบายทริป ที่นี่โอเคมากเลยที่นี่เราชอบมาก
สักหน่อยตรงนี้
เจอทางออกเจอกันนะ
มาให้ดู
ได้ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ สีเป็นไง ออกแล้ว ออกจริงๆแล้วนะ ออกแล้วจ้ะ บ๊ายบาย
เข้าสวน